นี่เป็นอีกหนึ่งบ่อน้ำพุร้อนแห่งเกาะคิวชูที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ถึงแม้ว่าเขาให้เข้าชมฟรีนะ แต่ว่านักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างบางตา Unzen Jigoku แห่งนางาซากิญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ การเดินทางมาที่นี่นะคะแจมขับรถมาค่ะ มีที่จอดรถทางด้านหลัง Information Center นะคะ ช่วงที่ไปเป็นฤดูใบไม้ร่วงนะคะ อากาศก็จะประมาณ 5 องศาได้ เจ้าหน้าที่ที่นี่สามารถพูดภาษาอังกฤษแล้วก็ให้ข้อมูลต่างๆ ได้ค่ะ จากจุดที่เราอยู่นะคะ เราจะเดินไปที่จิโกกุ 200 เมตร พื้นที่โดยรอบของอุนเซ็นนะคะ ก็จะมีภูเขาไฟ มีโรงแรมรอบๆ เยอะแยะเลยนะคะ ทุกคนที่มีออนเซ็นทางธรรมชาติ จุดแรกก็จะมีแผนที่บอกนะคะว่าเดินยังไง ตอนแรกที่เดินเข้าไปนะคะ นึกว่ามันจะเล็กๆนะทุกคน แต่พอแบบเข้าไปถึงที่มันเป็นบ่อน้ำพุร้อนเนาะ มันใหญ่มากเลยค่ะ เอาจริงๆว่ามันคล้ายๆโนโบริเบสึที่ฮอกไกโดเหมือนกันนะคะเนี่ย ทางเดินก็จะเป็นแบบทางบันไดแล้วก็ทางลาดซึ่งเดินง่ายมากๆ เดินเป็นวงกลมนะคะ เดินมาจนสุดทางเนี่ยมันจะมีร้านขายไข่ต้มอยู่ค่ะทุกคน ซึ่งแบบต้มจากน้ำพุร้อนที่นี่ รสชาติแบบมันๆ มีแสงระยิบระยับออกมาจากไข่ด้วยอะและอีกอย่างนะที่นี่แมวเยอะมากๆเลยค่ะ ทาสแมวอย่างเรานะ จอดทุก 5 นาทีถ่ายรูปแมว แล้วเขาดูมีความสุขกันมากเลยนะคะ นอนอาบแดดชิลแล้วก็แบบเหมือนกับควันของบ่อน้ำพุร้อนเนี่ยพุ่งขึ้นมาสบายตัวเลยแล้วเขามีป้ายด้วยนะว่าห้ามปลุกแมวค่ะ ถ้าแมวนอนหลับอยู่ เอาเป็นว่าเป็นอีกหนึ่งที่ที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนมาค่ะ Unzen nagasaki